สวัสดีนะครับ ก็พบกับช่องตลาดนัดพระเครื่องเมืองไทยอีกเช่นเคยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็จะนำเสนอ นี่ สังกัจจาย สังกัจจายเม็ดแป้งนะครับนะ อะไร เม็ดกระดุมหรือเม็ดแป้งนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับนะ สวยงามนะครับนะผมดูครับนะ อะไร เนี่ยดูด้านหลังครับนะ ออกวัดบ้านไร่นะครับนะ หลวงพ่อสังกัจจายมหาลาภ คูณทวีคูณนะครับนะอ่า หลวงพ่อสังกัจจายมหาลาภทวีคูณ อธิษฐานจิตด้วยหลวงพ่อคูณนะครับนะ เม็ดแป้งองค์นี้ ผม เก็บไว้นานแล้วล่ะครับนะ ผมชอบอยู่หลวงพ่อคูณนะ นี่เอาไว้แขวนให้เด็กๆหรือสาวๆแขวนไว้เนี่ย แม่ค้าเมตตามหานิยมนะครับนะ น่ารักมากนะครับนะ เป็นเม็ดแป้งนะครับนะ ขนาดจิ๋วเลยนะครับนะ เลี่ยมทองไม่เปลืองครับดู จิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ไม่เคยเจอนะครับนะ ผมเดินสนามก็ไม่เคยเจอ ผมได้มานานแล้วแหละครับนะเนี่ยเนี่ยดูดูชัดๆนะครับนะผมจะซูมให้ดูดูชัดๆ แกะแบบแม่พิมพ์ได้สวยนะครับนะ เป็น พระสังกัจจายมหาลาภ นะ มหาลาภทวีคูณเนี่ย <laughs> ชื่อท่านนะครับอธิษฐานจิตด้วยหลวงพ่อคูณปริสุทโธเนี่ยดูนะครับนะ ไม่เคยเจอนะครับนะ นานเจอที พระเล็ก หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นลูกแป้งก็ได้นะครับนะ พระลูกแป้ง สังกัจจายหลวงพ่อคูณ ก็ลงให้ท่านชม ของหลวงพ่อคูณนี่มีเยอะนะครับนะ แล้วก็ หลวงพ่อคูณก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับนะ เกจิ ผู้ทรงคุณค่าแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนะ <laughs> ครับนะ เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับนะ เป็นพระที่น่าเก็บสะสมอีก แล้วก็น่านับใช้ขึ้นคอ ไว้ใช้ได้นะครับนะ โดยเฉพาะสาวๆนี่เหมาะมากเลยนะครับนะเด็กๆหรือสาวๆเลี่ยมสวยๆแม่ค้าแม่ขายนะพุทธคุณของสังกัจจายก็รู้อยู่แล้วนะครับเมตตามหานิยม ค้าขายนะครับนะนี่ พุทธคุณนะครับ ดูนะครับนะ ดูรูปลักษณ์สวยงามมากครับ องค์พุทธคุณหลวงพ่อคูณเนี่ยอย่าได้ประมาทนะครับนะ หลวงพ่อคูณเนี่ยทำไว้เยอะนะครับนะ แต่ต่อไปจะหาไม่เจอนะครับนะจะไม่มี มีน้อยมากครับ ดูดูดูรูปลักษณ์นะครับนะ เป็น รูป สังกยนะกัจจยนะนะครับนะ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสังกยนะแน่นอนนะครับนะ ในพุทธศาสนาครับ ไม่ใช่ มหายาน นะครับนะ อันนี้เป็นของเถรวาทนะครับ ดูดีๆนะครับนะ สวยงาม แล้วก็ ขอบข้างเรียบ ไม่ค่อยเจอแล้วครับนะ เป็นลูกแป้ง <laughs> ลูกแป้งนะอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เก่าจริงนะครับนะ ก็ผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้อง สามปีสามกว่าแล้วครับนะ พระชุดนี้ ผมได้มานานแล้วเก็บเก็บไว้ผมชอบหลวงพ่อคูณนะ ยังไม่ออกมาอีกเยอะนะ <laughs> ไม่ได้ออกมาโชว์ท่านนะครับนะครับ สำหรับท่านที่ชอบใจนะครับนะ หรือ เอฟ ซี หรือแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาชมนะครับ คลิปนี้ไม่มีโอกาสลาท่านนะครับนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับนะ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ